อยากมีรายได้จากการเทรดเดือนละแสนเป็นไปได้ไหมและทำได้อย่างไร เป็นไปได้ครับ แต่ก่อนอื่นคุณต้องมีต้นทุน 3 อย่างนี้ก่อนก็คือ 1. ความรู้ 2. เงินทุน 3. เวลา เริ่มแรกคุณต้องมี 2 ใน 3 นี้ก่อน ถึงจะเป็นเทรดเดอร์ที่สามารถอยู่รอดในตลาดได้ครับ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือผล backtest มี 1. Win rate คุณกี่เปอร์เซ็นต์ 2. Risk ratio คุณเท่าไหร่ 3. Max drawdown คุณเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ในระบบผม win rate ผม 40% Risk ratio ผม 1 ต่อ 2 Max drawdown ผมให้เป็นพอร์ตเทรดต่อสต็อก 1 ต่อ 2 ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาวาง Money Management โดยที่เราจะมาคำนวณ lot size โดยที่หาว่าเราจะเปิดหลอตเท่าไหร่ เราถึงจะได้กำไรสุทธิต่อเดือนออกมา 100,000 บาท ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างให้ผมเปิด lot size ที่ 0.5 โดยที่ Risk Ratio ผม 1 ต่อ 2 เท่ากับว่าผมจะตั้ง SL ไว้1,000 จุดต่อ TP 2,000 จุดก็คือ 1 ต่อ 2 นั่นเองกำไรสมมุติ 1 เดือนผมเทรด 30 ไม้ win rate ผม 40%เท่ากับว่าเดือนหนึ่งผมจะกำไร 12 ไม้ และขาดทุน 18 ไม้ คิดรวมกันแล้วกำไรสุทธิผมจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 เหรียญต่อเดือน ซึ่งมาแปลงเป็นเงินไทยก็จะได้ประมาณ 100,000 บาท แสดงว่า lot size ที่ผมออกก็คือ 0.5 นั้นโอเคครับ พอเราได้ lot size แล้ว อย่างต่อไปที่เราจะมาคำนวณก็คือเราจะคำนวณเงินทุนว่าเราต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ในการเทรด lot size 0.5 สมมุติก็คือพอร์ตเทรดของผม ผมสามารถเทรดเสียได้ 10 ไม้ เท่ากับว่า 1 SL ของผมที่ตั้งไว้ 1,000 จุดหลอต 0.5 เสีย 1 ครั้ง ผมจะเสีย 500 เหรียญ เสีย 10 ครั้ง เท่ากับว่าผมต้องเตรียมสต็อกสำหรับเสียไว้สำหรับทั้งหมด 5,000 เหรียญ แล้วเรามาดูว่า max drawdown ที่ผมตั้งไว้ก็คือ 1 ต่อ 2 พอร์ตเทรด 1 พอร์ตสต็อก 2 พอร์ตเทรดผมเมื่อกี้เราคิดไปแล้วก็คือ 5,000 เหรียญ เท่ากับว่าพอร์ตสต็อกก็คือเอา 2 คูณ 5,000 เท่ากับ 10,000 เท่ากับว่าทุนทั้งหมดที่ผมต้องใช้ก็คือ 15,000 เหรียญหรือประมาณ 500,000 บาทครับ สรุปเลยก็คือคุณอยากเทรดได้รายได้เดือนละแสน คุณต้องมีทุนทั้งหมด 500,000 บาท โดยที่คุณจะเปิด lot size ทั้งหมด 0.5 โดยแบ่งเป็นพอร์ตสต็อก 10,000 เหรียญและพอร์ตเทรด 5,000 เหรียญ ส่วนรายละเอียดยิบย่อยก็คือเป็นระบบเทรดที่ผมคิดขึ้นมาครับ ใครเพื่อนๆคนไหนสนใจก็คอยติดตามคลิปถัดไปได้นะครับ